นี่พี่น้องผลของบ่ได้ ซื้อฟืนไว้ปีนี่ ฟืนหมดพี่น้องนี่ละชีวิตข่อย เราก็ต้องมานั่งหั่นนั่งตัดเองมาที่นี่ แต่ก็ประหยัดเงินไปเป็นร้อยพุ่นเด้อมื้อนี้นั่งตัดฟืนอยู่นี่นะ ได้หลายเติบแล้วจ้า เอามันมาตัดอยู่ทางในนี่ล่ะมันหนาวมื้อนี้ หนาวคัก เออ เอา ใกล้สิแล้วละจ้า ปกติทุกปีก็ซื้อละพี่น้อง ปีนี้ว่าบ่ซื้อ วานมันสิกุ้ม วานสิบ่หนาว ห่วย ยังไม่ได้ยังไม่ได้หันไปอีก แต่เก่ามันคือ ขาดเปาะโลด หันไปอีกกันขันพี่น้อง โอ้ย อ่ะคราวนี้ คราวนี้ต้อง นั่น เรียบร้อย อีกหนึ่งท่อนพี่น้อง อีกหนึ่งท่อนก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ นี่ก็สิตัดให้มันเป็นสองท่อน นะ สิว่าฟืนเป็นดนสิมีนี่ก็มาแต่ใสสิว่าเนาะพี่น้อง ตัดอยู่ในสวนนี่ละ ฮะ ลองมันกันนะบัดนี้ น่ะ เรียบร้อย ทางนี้มันยาวโพดเดี๋ยวสิตัดตรงนี้ออก นี่ก็ตัดบ่ยากแต่นี่พี่น้อง อันเลียน้ำมันเลียตัดไม้นั่นก็มีข่อยบ่กล้าใส่อันนั้นพี่น้องข่อยย้านมันนั่น ตื่นใส่ขาใส่แขนข่อย ข่อยก็เอาอันข่อยถนัดเคยใส่นี่ละ เรียบร้อยพี่น้อง เอ้ย ตะกร้ามาใส่ ยายนิกสิให้เบิ่ง โอ้ย พี่จ้ะ ได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้อง มืดจักหน่อยได้จ้ะ เต็มตะกร้าทั้งพุ่น แล้วก็นี่